เห็ดผึ้งขมค่ะ แล้วแต่พื้นที่เนาะ เห็ดผึ้งขม เห็ดเสม็ด เห็ดขมสั้นๆ ก็ได้ค่ะ เนาะ เฮ้ย นี่ค่ะ แหวกเงาแหวกกอพี่น้อง เห็นบ่คะ เห็นไหมจ๊ะ อยากให้เห็นนำทุกดอกแหละค่ะพี่น้อง อย่าว่าโชว์เห็ดดูเด้อ เห็ดมันงาม อยากให้เบิ่งนำค่ะ ว่ามันงามอีหลี ดอกเป็นตาแกง ตาแกงพี่น้อง พอแกงครับ ได้ดอก เบิ่งค่ะ สวยมาก อีกใบ บู๊ จานดาวเทียม ตุมุติมีบ่ครับพี่น้อง ดอกใหญ่ หมู่เพิ่น ใส่ตากันครับ ดอกใหญ่ๆ อย่าเกาะกันเด้อ หนามเอ้ย ม่วงๆ เลยพี่น้อง ดอกขาว ม่วงๆ นะคะ ดอกม่วงๆ เลยจ้ะ โอ้ ดอกมันค่ะพี่น้อง ทองขาวเลย สวยมาก โอ้ งามครับ มันเป็นเงา เป็นเงาเลยพี่น้อง ดอกกำลังพอแกง ม่วงๆ ดอกสีก็เดียวกันกับใบตองพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเบิ่งดอกเห็ด นะคะ สวยมาก